สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ เราอยู่กับคันนี้เลยค่ะกับ ISUZU MU-X นะคะ 3.0 ขับ 2 ปี 2017 ค่ะ ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ขายเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้ มีโลโก้โตโยต้าตรงกลางแบบนี้อีกเช่นกันนะคะโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟ LED ตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าตัวดอกยางเป็นดอกยางปี 2019 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กขอบ 18 แบบนี้ แต่ว่าดอกยางยังแน่น ๆ เลยนะคะในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้นะคะ ที่ฝั่งกระจกทั้งสองด้านนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ ตัวนี้มี smart keyless ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนภายในห้องโดยสารของเขานะคะ จะเป็นภายในสีเบจนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะกระจกเป็นกระจกแบบออโต้แบบนี้นะคะ เป็นตัวไฟฟ้าฝั่งคนขับเนาะแล้วก็มี central lock ให้นะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ได้นะคะลด volume ได้รวมไปถึงรับสายวางสายนะคะ แล้วก็ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ รวมไปถึงมี cruise control นะคะสำหรับปรับความเร็วคงที่กันได้นะคะ และยังมีเป็นตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดมาให้นะคะ แล้วก็ traction control เนาะลงที่ลาดชันนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์อยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยเนาะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าได้เป็นตัว Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ เครื่อง 3.0 ขับ 2 Navigator นะคะ ระบบแอร์นะคะออโต้แบบนี้แอร์เย็นมากๆนะคะ และยังมีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ให้ตรงนี้นะ สามารถสตาร์ทกันได้นะคะ ตัวเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านหน้าห้องโดยสารนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังห้องโดยสารกันเลยนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ เป็นตัวภายในสีเบจนะคะ เช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นสีเบจรอบคันนะคะ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ รอบคันเลยเช่นกันนะคะเดินด้ายสีขาวตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำเลยลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ดอกยางของเขาคือแน่นๆแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารเลยนะคะลูกค้าคันนี้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งแต่ว่าราคาจับต้องได้มากๆนะคะด้านบนมีแหลกหลังคามาให้นะคะในส่วนของฝาหลังจะยังคงเป็นแมนนวลอยู่นะคะคันนี้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งค่ะอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะตัวเบาะด้านหลังสามารถพับราบไปเลยได้เลยนะคะแล้วก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หาเป็นรถครอบครัวนะคะไว้ใช้งานแต่ว่าอยากได้ราคาที่ไม่แรงมากนะคะขอแนะนำกับ Isuzu เลยนะลูกค้า ได้เป็นแบรนด์หลักเช่นกันนะคะแต่ว่าราคาคือน่ารักมากๆนะคะนี่นะคะตัวเบาะคือไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะสภาพที่เราได้รับเข้ามานี่คือสวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะฝั่งผู้โดยสารก็มีแอร์แบ็กให้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นตัวรถคือสภาพสวยมากๆนะคะแล้วก็ราคาคือยังโดนใจมากๆเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะไม่ว่าจะเป็นนอกเหนือจากแบรนด์โตโยต้าที่เราจะนำเสนอให้กับลูกค้าหลักๆแล้วนะคะอย่างเช่น Isuzu หรือว่าเป็น ปาเจโร่นะคะลูกค้าทางเรามีให้เลือกมากกว่า160คันด้วยกันนะคะติดต่อเซลล์หยกเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร065ค่ะ549 5296นะคะเดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทุกหมดเลยทั้งหมดเลยทุกช่องทางไว้นะคะสามารถจิ้มลิงก์แล้วก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะพร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างสุดความสามารถแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ